วันนี้จะเอาเครื่องขึ้นครับ ครับ
โดยวันนี้พี่เตรียมของอะไรมาเพื่อการขึ้นเครื่องบ้างครับพี่
ก็มีนะครับ มีเสื้อฝานะครับ
ครับพี่
น็อตฝาสูบนะครับ
ครับ
น็อตร้อยโครงนะฮะน็อตร้อยเครื่อง พวกน็อตอะไรพวกนี้
ครับ
อันนี้ตัวเกี่ยวนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเครื่อง แล้วก็วันนี้จะประกอบท่อ อันนี้ท่อเป็นไทเทเนียม
ครับ
อุปกรณ์ส่วนมากที่จะสั่งทำเนี่ยจะมีไทเทเนียมเยอะหน่อยวันนี้พิเศษหน่อย
ก็คือวันนี้เรายังไม่ได้จะสตาร์ทเครื่องหรอกแต่ว่าเราจะเอาของที่เรา
มีอยู่
รวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยขึ้นเครื่องคันนี้ให้ดูกัน
ใช่ครับว่าว่าเสร็จแล้วมันจะประมาณไหนทรงไหน
ครับพี่
แล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นแบบเอ่อแต่งร่วมสมัยดีกว่า มันก็จะไม่ถึงกับโบราณเลย ก็คือร่วมสมัยอุปกรณ์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้ให้มันดีขึ้นอย่างท่อ แล้วก็พวกวัสดุเนี่ยฮะจะทำดีขึ้นครับ แต่พี่ปอนรบกวนหน่อยขอปืน
เพื่อ ไอ้คราวที่แล้วคือเราไม่ได้ติดฝาครอบแท้งไงเลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือจะประกอบส่วนนี้แหละ
ใช่ถูกต้อง มันไวไปเนี่ย
ในส่วนนี้มันจะไปต่อกับตรง
เอ่อเฟืองปั๊มมันจะขับเข้ากับชุดนี้
ครับ
ปั่นปั๊มน้ำมันออโต้ลูป เฟืองตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้ว มันล้มหมดแล้ว ให้ดูความแตกต่าง
เป็นเสื้อแดงยังหยุดหัวยังไม่ได้ซื้อสักตัว
ความสึกหรอเห็นไหม
ครับ
คุยแต่เรื่องหวย
เช่นกัน
คือต้องเอาแม่ผ้ารองไว้สี่เซนครับออก
อ๋อครับ
ไอ้น็อตร้อยเครื่องนี่คือน็อตสั่งทำ
ส สแตนเลสครับ
ออกเป็นน็อตเหล็ก
ใช่ครับ
คือเดิมมันก็เป็นน็อตเหล็กธรรมดา
ใช่ครับ เราก็ใส่เป็นสแตนเลสอะเพื่อว่ามันเป็นตรงแต่งอิงอิงยุคใหม่หน่อย
อ่า
เพราะว่าอย่างน้อยก็สนิมไม่ขึ้น แต่บางถ้าถ้าบางคนเขาชอบไม่ซิ่งก็แบบเดิมๆ
ครับ
ก็เป็นน็อตเอาไปชุบซิงค์แล้วแต่คนชอบเราจะไปบอกว่าสวยไม่สวยมันแล้วแต่คนชอบอีก
แต่ไม่สวยอ่ะ อ่าอ่า อ่า
ความชอบของคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะประมาณนั้นมากกว่า
ซึ่งเดี๋ยวนี้น็อตเลสมันก็ไม่ไม่ได้แพงมาก
ไม่ได้แพงอะไรไม่เราก็สามารถจับต้องได้แต่เมื่อก่อนมันไม่ได้
อ่า
นอกจากตัวเครื่องที่วางไว้แล้วพี่จะติดตั้งอะไรเพิ่มเติมส่วนบ้างครับ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จะมีท่อมีอะไรนะฮะเพิ่ม อันนี้เราจะกันไว้ เป็นผ้ายีนมันจะหนาหน่อย
ครับ
เอาขึ้น อย่า
การติดตั้งเครื่องเนี่ยพี่จะต้องติดอุปกรณ์อะไรเข้าไปด้วยเพื่อให้ทำทีเดียว
เอ่อ ไอไอตัวเนี้ยที่ร้อยเครื่องเนี่ย มันจะต้องติดพักเท้าอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันจะร้อยพร้อมกับตัวที่ยึดยึดเครื่อง
ครับ
หูเครื่องเนี่ยมันต้องติดตรงนี้ขึ้นไป เพื่อเพื่อให้มันจะเสร็จทีเดียว
ครับ
เพราะขาเบรกเราก็ยังพามันหลบได้อะไรได้ไง
ครับ
อืม ถ้าเป็น เค อาร์ ต้องต้องร้อย
ขึ้นทั้งลูก
เครื่องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนคือคือใส่รอรอรอแล้วก็ใส่เสื้อใส่ฝาแล้วก็มาร้อยหูเครื่อง
ครับ อ่า ครับ
ถ้าทำโดยที่มายึดอย่างนี้เลยไม่ได้
อ่า
อุ้มขึ้นก็อุ้มได้ แต่ แข้งไอตัวตรงเนี้ยมันกว้างกว่าเออ
อ๋อครับครับ
แล้วเสื้อมันไม่มีขี้ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีเหลี่ยมอ่ะ
ครับ อันนี้ข้อจำกัดเยอะกว่า
อืม
เป็นยุคแรกเลยที่มันออกแบบเป็นเครื่องห้อยนะมันก็ทำงานง่าย
ง่ายดิพี่
อ่า พอเป็นเฟรมอุ้มเครื่องมันก็ทำงานยากกว่าแต่แข็งแรงกว่า
เมื่อกี้นี้จุดยึดทั้งหมดมันมีสี่
สามจุด
สามจุดครับ
อ๋อไอตัวประเก็นที่พี่ให้ดูจากแกะซองคราวที่แล้วก็คือจริงๆแล้วก็คือใส่ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่แล้วก็เวลาเราจะประกอบเข้า เราก็หล่อลื่นตรงอุตลุกเข้าที่ ก้านนะครับ ครับปืน
โลบะ
สตาร์ทครั้งแรกเนี่ย ออโต้ลุก
น้ำมันยังไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงแน่
ไม่ได้ขึ้นแน่ ใช่เราต้อง slow เขาไว้ก่อน
ครับ ไอ้พวกอย่างตระกูลไนอย่างเงี้ยถ้าเราประกอบเครื่องทั้งลูกเลยแล้วเอาขึ้นได้ไหม
ผมว่าขึ้นนะขึ้นได้นะแต่ตรงเนี้ยมันจะเบียด
ทุรักทุเล
ทุรักทุเล
มันก็ขึ้นได้แหละแต่มันยาก
มันมันลำบากดีกว่ามันจะอาจจะเกิดความเสียหายก็ได้
ค่อยๆมาประกอบ อ่า
ถ้างั้นในคลาสที่แล้วที่พี่ใส่ฝาให้ดูก็คือเพื่อคลิป
ใช่
เพราะจริงๆพี่ก็ต้องใส่ขั้นตอนนี้ใหม่อีกทีอยู่แล้ว
ใช่
อืม
เนี่ย
รวมตุย อย่าให้ติดอะไรเลย
ภาษาไทย
เขา
อ๋อไม่ติด โอเค
อันเนี้ย ก่อนก่อนผมจะขันตีเสื้อ
อ่า
ผมจะหมุนก่อน
อ่าเมื่อ
เนี่ยผมจะขันไม่แน่นนะผมยังไม่แน่นนะเพื่อให้ให้ลูกเนี่ยมันมีการขยับก่อน
ครับ
เพื่อให้มีระยะให้มันได้ center
ครับอ่า
แล้วก็จะเอาลูกคาไว้ประมาณนี้ก่อน
อ่าคือมันก็เหมือนกับเป็นการบังคับเสื้อมันอยู่ในตำแหน่งที่มันพอดี
ใช่ใช่
อ่าเพราะถ้าเกิดเราขันแน่นไปเลยถ้าเกิดเสื้อมันจะลูกมันอาจจะไปดันฝั่งอะไรฝั่งหนึ่ง
อ่าอันนี้ความคิดผมเองนะ
ครับครับครับอ่า
คนอื่นครับ
ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของช่างปุ้มอ่ะ
ใช่เทคนิคของผมเอง
แล้วก็
ก็ไม่ต้องสุดใช่ไหมพี่แค่นี้พอ
ผมไม่จะมาทิ้งไว้ประมาณนี้
คือเราเอาให้มันหมุนขึ้นสองลงสักสองสามรอบ
เออให้ให้มันดิ้นหน่อยอะไรหน่อยเพราะทุกอย่างมันมีระยะ
อ่า ครับ แล้วค่อยล็อกแน่น
เบอร์สิบห้า แหวนค่า
เนี่ยไปดู ไม่ได้แอคแล้วตัวเองต้องวางเอง
ไอ้ประเก็นตัวนี้ต้องเป็นทองแดงใช่ไหมปุ้มหรือเป็นกระดาษ
วัดทองแดงครับ
ทองแดงเนี่ย
น็อตฝาสูบจะเป็นสั้นสองยาวสองนะครับ
อันนี้คือต้องฝาก่อน
สั้น ใช่เพราะว่าสองสั้นจะอยู่หลัง
ครับ
ยาวจะอยู่หน้า ว่ามันแบบว่า แต่พอทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
เราก็ เช็คระบบมันเนี่ย มันจะดึงอย่างเงี้ยอ่ะมันดึงก็จะจากมันจะโดนตึ๊กตึ๊กแบบมา อ่ะพี่ลองดูมันจะไม่ดัง
อะไรจากนี่
คัดไง
ครับ
อ๋อ
มันก็ดึง
ดึงแต่ถ้าอยู่ตรงนู้นมันจะเบาเลย
อ๋อ มันเปลี่ยนวิธี
จากดันเป็นดึง
ครับ
เพราะลูกเบี้ยวที่เป็นเฟืองมันสึกได้
อ่าอ่า
แต่อันเนี้ยมันมีครับไม่สึก
อ๋อมันยื้อ
อ่า
มันยื้อกลับครับพี่ เหมือนเวลาเรากำคลัตช์นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่จะสู้มือนั่นคือมันจับแล้ว เฟือง
จากคราวที่แล้วที่เราประกอบเครื่องกันคือเรายังไม่ได้ใส่ฝาชิ้นนี้เข้าไปพอใส่ฝาชิ้นนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีปั๊มแล้วก็มีอุปกรณ์ส่วนอื่นอีก
ใน ในในปกติในห้องเนี้ย
ครับ
จะมีปั๊ม auto lube อยู่แล้ว
ครับ
เราก็ใส่ปั๊ม auto lube ไป
พี่ปุ้มการเผาไหม้ของ ทู ที เนี่ยแค่น้ำมันมันไม่พอเหรอพี่ทำไมต้องมี auto lube ไปช่วยด้วย
คือสองจังหวะเนี่ยมันจะเป็นห้องแข้ง
ครับ
แข้งหนึ่งแยกเป็นเกียร์
ครับ
อีกแข้งหนึ่งห้องเผาไหม้
ครับ
ซึ่งถ้าเอาเอา auto lube ไปเนี่ย เอาน้ำมันเครื่องไปผสมเนี่ย การจุดระเบิดองศามันสูงมันไม่สามารถที่จะเผาไหม้ได้ไง มันก็ต้องกลายเป็น auto lube เพราะมันสามารถหนึ่งหล่อลื่นแล้วก็สามารถเผาไหม้ได้ด้วย
ทำได้สองหน้าที่
สองหน้าที่หล่อลื่นที่ที่ลูกปืนข้างข้อ ข้อข้อเหวี่ยงลูกปืนในพวกนี้ข้างข้อแล้วก็ลูกปืนก้านอะไรเงี้ยฮะช่วยได้หมดแล้วก็ระบายความร้อนลดการฝืดของลูกสูบพวกแหวน หมดถ้าสมมติเราไปเติมน้ำมันเครื่องปุ๊บเป็นแทน auto lube ควันขาวขโมงเลยเพราะมันมันเผาไหม้ไม่ได้
ครับ แล้วที่เขาบอกว่ามันเปลือง auto lube นี่มันเกิดมาจากอะไรพี่
เปลือง auto lube ก็คือหนึ่งบางทีอาจจะตั้งลงปั๊มเนี่ยหนาเกินไป
ครับ
ทำให้มันกินเยอะควันก็จะขาว หัวเทียนก็จะแฉะนะฮะแล้วก็มันอาจจะเป็นหัวเทียนบอดก็ได้
ครับ
ถ้าถ้าเป็นจริงๆแล้วถ้าเป็นเขาจะจูนอ่ะจูนก็ได้ว่าปรับแต่งตรงนี้ให้มันไม่ให้มันให้มัน match กัน
ครับ
ควันก็จะบาง เมื่อก่อนที่ถ้าทำจะมี low smoke อะไรเงี้ย
ครับอ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเป็นเกรดต่ำๆหน่อยก็ควันขาวๆขโมงขโมงเลย มันอันนี้เป็นฝาที่ milling นะแต่งถ้าเป็นงานเก่าขี้เขาจะสันบางอันนี้เป็นงานที่เขาสร้างขึ้นมา โดยใช้ milling กัดนะฮะอ่ะเราดูข้างหลังรายละเอียดเขามีเป็นก้อนมามากัด กัดจากก้อนนะฮะก้อนก้อนปีเนียม จะมีลายเดินเส้นอยู่ข้างหลัง
อ๋อแผ่นอลูมิเนียมแล้วค่อยดิวลงไปตามรอยเส้นนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่ดิวลงไปใช่ใช่ตามตามวาดแบบอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนฟุกได้มาราคาไม่ไม่แรง
ยุคนี้มันก็สามารถทำแบบนี้ได้
ทำได้แต่ต้นทุนมันสูง
ครับ
ถ้าเป็นงานเก่ามันหายากแล้ว milling ขึ้นมาเหมือนเหมือนเป็น limited ของเขาอะมีไม่กี่คู่หรอก
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นของ
ของแต่งที่ของตรงรุ่นมันคือ RXS
ครับ ครับ
แต่ถ้าถ้าสมมติเป็นงานเก่าเนี่ยจะเป็นคีบคีบงานหล่อ
ครับ
เล็กๆซึ่งซึ่งมันหายาก อันนี้เขาอยากใส่ไงก็เลยเจอพอดีแล้วเขาล้มล้มเลิกโปรเจกต์เขาขายก็เลยเจอพอดี
แล้วเมื่อก่อนแบตเตอรี่มันเป็นอะไรพี่ที่เขาทำมนเข้าไปอ๋อเหมือนนั่น
อลูมิเนียมอลูมิเนียมแต่เป็นหล่อไม่ได้กัดอย่างนี้
อ๋อ มันก็จะมีความเป็นเป็นเหลี่ยมโม
อืม
อ๋อแต่อันนี้คือพอมันเป็นตัวที่มันสร้าง ซี เอ็น ซี ขึ้นมาผมใช้คำนี้ได้ไหม
อ่าอ่างานสร้างดีกว่า
อ่าพอพอ พอเป็นงานสร้างขึ้นมาพวกขอบขอบมันก็จะคมได้ตามที่
อ่าอ่า
เราเขียนโปรแกรมไว้เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้คือคือเขาลบโปรเจกต์แล้วก็ แบ่งมาแล้วก็เลยสบายไป
ครับ
ราคาก็ไม่ไม่แรงเลย เพราะต้นทุนที่เขาทำมันแพงมาก มีก็ที่ทำก็ถามเขาก็บอกประมาณสี่พันห้า
อืม
คู่นี้นะ
ครับ ไอแบบนี้ถ้าหาตอนนี้มันมีให้หาไหมพี่
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเลยดิ
พี่จะบอกว่าที่เขาล้มเลิกโปรเจกต์ไปแล้วพี่เอามานี่ก็ถือว่า
โคตรฟุก
โอเครู้เรื่องพี่
เนี่ยขาตั้งเป็นไทเทเนียม อันนี้ก็เราก็ลบโปรเจกต์มา
อืม
ถ้าคนอยู่ในกลุ่ม อาร์ เอ็กซ์ อาจจะเห็น ว่าเป็นไทเทเนียมงานสร้าง
ครับ
น้ำหนักเบาครับ
ซึ่งก็เป็นของหลุดมาเหมือนกัน
ของหลุดมาเหมือนกันได้จังหวะมากเลยคันนี้บอกตรงไม่รู้ว่าจังหวะจริงๆ
โครงแข้งอันนี้มันก็คือจะมีแค่ปั๊ม auto lube แล้วก็ปิดไอ้ฝาครอบแต่งที่พี่พูดถึงเมื่อกี้นี้เลย
อ่า ใช่มา
ส่วนในสายคลัตช์อันนั้นก็คือก็ติดตั้งตามไปเพื่อที่จะให้
ตรงนี้ดึงมาแค่นั้นเองใช่ไม่ยากครับ
ดึงคลัตช์ได้ครับ
อันนี้ก็เป็นขาเกียร์เป็นไทเทเนียม
ครับ
งานสร้างเลยครับ ตัวนี้เป็นไทเทเนียมทั้งชุด ตัวปิดนะฮะแล้วก็ยันแกนแกนที่ใส่ก็เป็นไทเทเนียม หมดเลย
อันนี้ต้องสั่งหรือว่าไงพี่
สร้างทางนะงานงานสร้าง
ครับ อ๋อผมเคยได้ยินพี่นอกพูดอยู่
ต้องมามูรถญี่ปุ่นเพื่อมาใส่รถไทย
อะไรโออะไรไม่มีเลยนี่พี่
มา
เติมน้ำมันเครื่องตรงไหนพี่
ฝั่งนู้นครับห้องแท้งตรงโน้นจะอยู่ฝั่งนู้น
แล้วมันก็จะ circulate แค่เฉพาะฝั่งนู้น
จะอยู่ในห้องเกียร์ฝั่งคลัตช์ส่วนตัว auto lube เนี่ยจะอยู่ห้องตรงนี้เนี่ยข้างท่อตรงนี้
ครับ
อยู่แค่ตรงนี้ที่จำได้ป่ะที่ที่เราเราใส่ ข้อเหวี่ยง
ครับพี่
ตรงนั้นแหละแค่เล็กๆแค่นั้นเออแล้วก็มันหล่อลื่นตรงกระบอกผนังกระบอกสูบไม่ให้ติด
อ๋อตรงข้อเบี่ยงอ่า ครับ ก็คือแค่พื้นที่ห้องตรงนั้นเล็กๆกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ครับพี่
คือลดแรงเสียดทานเออไม่ให้ลูกสูบติดไม่ใช่ว่า auto lube อย่างเดียวนะที่จะทำไม่ให้สูบติดมันก็ต้องมีอย่างเช่น
ครับ
เอ่อน้ำมันก็ต้องไม่บางไว้เวลาผสมน้ำมันก็ต้องไม่บางถ้าบางไปเร่งดีอะไรดีวิ่งยาวๆลูกติดเหมือนกัน เพราะว่าน้ำมันบางเกินไปความร้อนสะสมมันเยอะ แต่เห็นป่ะพอพอเรามีมีความคิดอ่ะจินตนาการเรามารถมันจะมาง่าย ว่าเรารถจะเป็นแบบไหนจะจะใส่แม็กได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราคิดไว้ก่อนละ
ของเขิงเดี๋ยวมาเดี๋ยวอะไรที่อยากได้เดี๋ยว
เออแล้วแล้วที่บอกว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง เห็นไหม มา เราก็เอ้ยนี่เปลี่ยนจากเมื่อวานนั้นที่เราประกอบเป็นเหล็กเปลี่ยนไปไทเทเนียมไอ้นี่จากฝาที่จะเป็นธรรมดาไอ้นี่มา
อืม
เห็นไหมเราก็จะไม่ค่อยเจ็บตัวเพราะเราไม่ได้รีบร้อน มาของเขาเอง เหมือนรอรถมารอจังหวะอย่างเงี้ย
สมมุติว่าถ้าทำตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้
ไม่ได้อันนี้เพราะว่าคือเพราะว่าพอพอเราอาจจะไงไม่ได้เห็นไม่ได้สนใจ
อ่าของที่เราจะเอา
อันนี้เปิดมาเจอพอดี จังหวะมันมาพอดี แล้วก็อย่างขาขาตั้งเนี่ยพี่กุ้ง พี่กุ้ง อาร์ เอ็กซ์ หน้าใหม่เนี่ยเขาให้มาเลย เขาเขารับก่อนผม แต่พอดีเขาเห็นว่าผมจะทำรถเดิม เขาก็บอกปุ้มมาไปก่อนก็ได้ พี่ยังไม่ได้ได้ใช้ ขาตั้งอันนี้เขาจะเอาไปตัดทำเป็นตัวเล็ก แต่ของถ้าเรามาใส่ของเราเนี่ยเป็นตัวตัวเดิม ซึ่งไม่ต้องทำอะไรเลย ก็เลยลงตัวพอดี ก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วย ที่เขาแบ่งตัวนี้มา แค่หกร้อยอ่ะ เมื่อก่อนนะมีสองพันกว่า
ถ้าเดิมคือตรงจุดที่พี่ปุ้มกำลังต่อนั่นคือแกนเกียร์เดิม
ใช่ครับ เนี่ยเราเดี๋ยวเราเราต้องต้องทำให้มันมา ให้มันใช้ได้
อันนี้แสดงว่าขาเกียร์เนี่ยพี่ปุ้มไปเปลี่ยนจุด ยึดมันใหม่
อ๋ออันนี้มันจะโยงอยู่แล้ว
อ่าผมเนี่ยผมก็จะงงอ่ะเอ๊ะมันเป็นเกียร์โยงเนี่ยพี่ปุ้ม
คอร์ดก็โยงอย่างนี้ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
หมายความว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นของเดิมเนี่ยจุดยึดตรงคันเกียร์เนี่ยมันก็คือจุดเดิมจุดนี้มั้ยหรือว่าเป็นคนละจุด
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้แต่มันจะไม่ใช้มันจะไม่ใช้ลูกปืนตาเหลือก มันจะเป็นแผ่นเหล็กคีบ แล้วก็เป็นสลักล็อก แล้วตรงแผ่นหน้าที่ไม่ใช่ลูกปืนเนี่ยมันจะคอนหลวมสึกทำให้การการทำเกียร์ไม่กระชับใช่ครับอันนี้เหมือนกันหมดทำใหม่หมด
มันต้องมาทั้งชุด
ใช่ครับ ถ้าเราไม่ทำโยงใช่ป่ะ มันยืดมาข้างหน้า
ครับ
มันโยงให้ให้ระวังเท้าจังหวะพอดี เห็นไหมเพราะว่าเนี่ย อันนี้ก็คือตัวประคองเกียร์ที่เขาทำมาตั้งแต่โรงงานเลย
ครับ
เพื่อให้มันไม่โยกใช่ไหม
อ่า
แล้วเขาก็มาทำบูธตัวนี้ให้รับ
อ่า
เพื่อให้ระยะเท้าคนไทยพอดี
อ่าอ่า
แต่ถ้าเขามาเลื่อนตรงเนี้ย มันต้องเป็นของเอาของผมเคยเอานะ เอาทีแซดมาใส่ ทีแซดใส่ได้
อ่า
ระยะได้
ครับ
แต่คล้ายๆเหมือนแรงมันเหรอใช้แรงโดยตรง การสับเกียร์มันจะให้ไม่นุ่มนวล
อ่า
มันจะตึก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 
แต่ชุดนี้พี่ปุ้มออกแบบทำใหม่เองเดียว
เขาเขามันมันเป็นธรรมชาติเลยแหละเขาจะมีอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
คือเราเรามีร้านทำแล้วก็อ่ะตรงนี้อ่ะเราอยากให้ยาวขึ้นมาหน่อยก็ทำได้ มันไม่จำเป็น
ก็เปลี่ยนจุดพักเท้าไปหรือว่าถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนแนวเป็นคาเฟ่ที่เขาต้องหมอบลงก็เปลี่ยนจุดไป
ก็เป็นเกียร์โยงก็เปลี่ยนเกียร์โยงก็มีขาย เดี๋ยวนี้ก็มีขายแล้ว
แล้วทำไมพี่ปุ้มถึงเลือกที่จะใส่เป็นเกียร์แต่งชุดเนี้ย
มันเป็นไทเทเนียมแค่นั้นแหละ
เรื่องฟังก์ชันไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้ว
อ่าเรื่องฟังก์ชันไม่เกี่ยวแล้ว
ก็คือเราวอนเรานี้นี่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 ของมันเป็นอย่างนี้นี่นี่ของมันเดิมเป็นอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
ซึ่งซึ่งซึ่งสมัยใหม่มันมีลูกปืนตาเหลืองมาขาย แต่คันเกียร์จะเป็นแบบมีข้างหลัง
อ่า
หน้าหลัง
ใช้เท้ากดทางหลังการสอนเกียร์ได้
ใช้เท้าตรวจข้างหลัง ใช่ แต่เรา อันนี้ออกซิ่งหน่อยอ่าให้เหลือแค่อันเดียวตบงัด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 
สปอร์ตอ่า สปอร์ตก็ต้องหนัก
อืม
แต่พอไอ้พวกเนี้ยเวลามันใส่บูทเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ย มันคอน เลยทำให้การเข้าเกียร์เนี่ยไม่กระชับ
ครับ
มันไม่เหมือนลูกปืนตาเหลือกที่สามารถให้ตัวได้อะไรได้ แต่ไม่ไม่ไม่สึกหรอเยอะ
ครับ
เอาเป็นแบบนี้แทน เป็นลูกปืนตาเหลือกนี้แทน เพราะว่าอันเนี้ยอายุการใช้งานเนี่ยเนี่ยมันเป็นมูดอย่างเงี้ยอ่ะ
ครับ
ใช่ป่ะเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยเรามีระยะอยู่นะ
ครับ
พอระยะนานๆเข้ามันสึกหรอ มันเวิร์ก ขยายใหญ่แล้วคราวนี้ระยะฟรีมันเยอะเกินทำให้เวลาเรางัดเกียร์เนี่ยมันแหงนอย่างนี้ หรือตกเกียร์อย่างนี้
อ่าฮะ
แต่อันนี้จะตึ๊ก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 แล้วมัน
มันจะอยู่ในระยะ
อ่
กระชับ
การกระชับ
า
กระชับแล้วก็จุดหมุนตรงนี้ลดการสึกหรอให้ตัวได้ ทำให้ให้คันเกียร์หรืออะไรเนี่ยมันไม่ขัดตัว แล้วก็ไม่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 ฝืดไม่มีระยะเยอะ เนี่ย
action มันเร็วขึ้น
กระชับ
อืม ชิ้นนี้คือ
เป็นไทเทเนียมเอ่อร้อยสายเอ่อวัดรอบไอความเร็วครับ
ครับ
แต่สั่งทำเป็นไทเทเนียมขึ้นมา
อ่ะพี่มา
อันนี้คือท่อไอเสียที่จะใส่คันนี้
ครับ
ให้คุณลองสัมผัสดู
โอ้โห
เบา
มือเดียวได้เลยอ่ะ
เอานิ้วก้อยเกี่ยวดีกว่า
ครับพี่
เดี๋ยวรอ ลองดูใบที่เป็นเดิมๆดู
ครับ
นะครับว่ารับความรู้สึกจะเป็นยังไง ก็คือ ทำรถแล้วนะฮะมันก็เหลืออีกนิดเดียว ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลย
ครับ
นะฮะมันจะได้ให้รู้กันไปว่า ว่าท่อแต่งกับไอ้เนี่ยฮะมันมีหลายหลักถ้าเลนเนี่ยมันจะหนักกว่านี้อีกเยอะอันนี้คือลักษณะท่อเดิมน้ำหนัก
โอ้จะมันจะมีอยู่เทปหนึ่งที่เราคุยถึงเรื่องท่อ
นี่แหละที่เราคุยกันนั้นแหละ
มันของเจนยุคนี้แล้ว
ใช่ที่เป็นไทเทเนียม
ซึ่งมันก็จะคลายความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็
ดีกว่า คือคือเก็บความร้อนได้ไว พอความร้อนเต็มที่แล้วอ่ะมันก็จะคลายได้ไว ธรรมชาติของความร้อนนะฮะเมื่อเมื่อมันอิ่มตัวแล้วอ่ะ มันก็จะไม่อมความร้อนได้ป่ะจะคลายโฟไวการโฟการขึ้นเอ่อน้ำหนักเบาแต่ราคาไม่ไม่ไม่ถูกครับ
ครับ
แต่หาได้
หาได้ อยากได้ก็จัดได้ นี่เหรอ
ครับ
จริงๆแล้วนะฮะ ไอ เอส เนี่ยมันไม่มีตัวนี้หรอก อันนี้ใส่ท่อคอร์ด ใส่ท่อคอร์ดแล้วเนี่ยเอ่อมันจะไม่มีหูตรงนี้ บางคนอ่ะคอคอร์ดบางทีคอมันใหญ่กว่าแล้วก็ระบายดีกว่าแล้วมันมันมีตรงนี้มันสวยกว่า
ครับ
ถ้าเป็นคอนคอร์ดมันจะมีน็อตตัวเมียอยู่ตรงนี้
ครับ
มันเราไม่ต้องร้อยแต่ถ้าเป็น S มันไม่มีเราก็เลยต้องมานั่งร้อยน็อตตัวเมียอยู่ข้างใน
ครับ ไอ้นี่เขาเรียกว่า fitting ขึ้นใหม่มันก็ต้อง
ใช่
fitting ใหม่ทุกครั้ง
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ใส่แล้วจบเลยใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะบางทีเราเราขันเนี่ยซ้ายขวาไม่เท่ากันก็มีมีผลต่อการท่อท่อมันนะ
ครับ
มันจะบีบไม่เหมือนกัน
พอคุยเรื่องตังค์จัดไม่คุย
นะ พอเรา fitting แล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้
ไอ้ปุ๊บพอคุยเรื่องตังค์ปุ๊บนะ
เนี่ยเห็นไหม มาดูก็ได้ระยะกระชิด ถ้าให้ดีก็เนี่ยแหละประมาณนี้
เออ มันไม่ควรจะโดนในก้านโช้คตรงนั้น
ไม่ครับ ไม่ครับไม่ควร มันจะบุบแล้วมันก็จะเสียของ
นะพี่ ในส่วนของวันนี้มันก็คือ
เอาเครื่องขึ้น
เครื่องยนต์และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ทั้งหมดที่พี่จะ
ที่จะมีอยู่
ติดตั้งให้เราดู
ใช่ ใช่ เพราะสายไฟตอนนี้กำลังหาตรงรุ่นอยู่สั่งมาแล้วครับ อาทิตย์หน้าน่าจะถึง
ซึ่ง step ต่อไปก็จะเป็นใส่พวกอของแต่งที่เหลือทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับใช่
แล้วก็ของใช้งานทั้งหมดเช่นไฟหน้าไฟท้าย
ใช่ คันสตาร์ท
ครับ ซึ่งตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ครับ อันนี้เป็นประกับประกับแฮนด์ที่เป็นงานใหม่ขึ้นมา ที่ผมให้ทางคนลงกลึงสุพรรณทำให้ แล้วผมก็มาสั่งยิงเลเซอร์ เพื่อให้เป็นอัตลักษณ์เฉพาะบุคคล
อื
อย่างน้องคนนี้ชื่อเขาเป็นพีทแล้วในเฟซเขาจะเป็นพีทไฮเทคเขาก็ยิงเป็นพีทไฮเทค
ม อืม
คือตัว เขาเรียกอะไรนะ
ประกับ
ประกับแฮนด์อ่าประกับแฮนด์ผู้สั่งทำไปแล้วแต่ที่ใครสนใจอยากไปเลเซอร์ชื่อหรือสัญลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ครับ สั่งได้ปกติเพราะว่าหนึ่งเราแปะชื่อรถ
อ่า
เราอย่างน้อยเวลารถรถเราหายหรืออะไรเนี่ยถ้ามันมันยังไม่ได้ถอดเราก็อัตลักษณ์เราบอกเออตรงนี้เรามีจุดจุดสังเกตได้
อ่า
แล้วอีกอย่างก็บางคนอาจอยากชื่อรถหรือกลุ่มแก๊งเราก็ทำได้
ก็เป็นสร้างเอกลักษณ์เฉพาะ
สร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์ให้มันเด่นชัดขึ้นมา
ครับ
คืออันนี้คือเราเองเลยใครไปเอาหาเจ้าของรถใครวะอ่านี่นี่เองก่อนนี่เองนี่ว่า
แต่นี่คืองานใหม่แล้วเนาะงานใหม่
งานใหม่ครับสร้างขึ้นมา
เครื่องสตาร์ทมีอะไรพิเศษไหมพี่
แปลงครับหลบท่อ
อืม
เห็นนะเดี๋ยวเวลาปุ๊บมันจะผมจะดูด้วยว่า จะ ผมว่าไม่รอด
โดน
ใช่เพราะมันต้องเข้าไปในนี้
ยังไงนะพี่
คือท้องอันเนี้ย ท้องมัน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 ตื้น
ครับ
ทำให้ตัวเนี้ยมันลงต่ำไม่ได้
ครับ
คือว่าเท้ามันจะต้องต่ำลงไปอีกนิดนึง
นิดนึงเพื่อให้ให้ให้มันหลบตรงนี้ ตรงนี้มันตื้นไงมันจะมีคอไอเนี้ยไอเนี้ยจะมีทั้งถ้าเป็นงานงานที่ทำสร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นท้องเล็กท้องใหญ่ท้องตื้นท้องลึก
อ่า
มันจะมีตรงนี้หมดมีผลหมดเพราะถ้าเป็นท้องลึกเนี่ยมันจะสามารถกดท่อลงมาได้อีก
แล้วพี่ปุ้มจะแก้ไงเนี่ยเปลี่ยน
เดี๋ยวจะลองดัดดูครับ
ถ้าแล้วถ้าดัดแล้วองศาของตำแหน่งไอ้ที่วางเท้าอ่ะ
ไม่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 เพียเท่าไหร่ พอดัดที่ลงมามันก็จะลงมานิดเดียว แน่ท่อตรงนี้คอคอมันเล็กไป
เอาแล้วตอนนี้